สวัสดีครับเพื่อนๆชาว car365 ทุกท่าน วันนี้ผมก็จะมาเจาะลึกถึงสเปคทุกรุ่นย่อยกับเจ้า ALL NEW Toyota Corolla CROSS ใหม่ รถยนต์อเนกประสงค์ 5 ที่นั่งจากทาง Toyota ซึ่งตอนนี้นะครับเสียงกระแสตอบรับนั้นดีมากๆ มีแฟนๆหลายท่านขอกันเข้ามาอย่างมากมายเหลือเกินว่า พี่ครับทำทุกรุ่นย่อยให้หน่อยทำให้ผมหน่อยนะครับอ่ะวันนี้ขอมาก็จัดให้กันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นที่จะไปดูคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านที่ยังไม่ได้กด Subscribe ให้กับช่อง car365 นะครับ ช่วยกดเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง 74,000 คนแล้วนะครับ แต่จากที่ผมสังเกตเห็นได้ว่ายังมีเพื่อนๆอีก 90% เลยนะครับที่ยังไม่ได้กด Subscribe ให้กับช่องผม ซึ่งในจำนวนนี้นะครับผมก็บอกเลยว่ากด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ ขอเพิ่มมาอีกแค่สัก 40% เท่านั้นก็พอรับรองว่าช่องเรานั้นก็จะได้ถึง 100,000 Subscribe กันเลยนะครับ และถ้าถึงวันนั้นผมรับรองว่าจะมีเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆชาว car365 อย่างแน่นอนนะครับ มาถ้าเพื่อนๆทุกคนพร้อมกันแล้วงั้นพวกเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ เจ้า All New Toyota Corolla Cross ใหม่ตัวนี้นะครับ ก็จะมีมาให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 4 รุ่นย่อย โดยจะแบ่งเป็นเครื่องยนต์เบนซินธรรมดา 1.8 ลิตร แล้วก็เครื่องยนต์ 1.8 ลิตรไฮบริดกันนะครับ ซึ่งเจ้าเครื่องยนต์เบนซิน 1.8 ลิตรธรรมดานะครับ ก็จะมีให้เลือกเพียง 1 รุ่นย่อยเท่านั้น นั่นก็ได้แก่ รุ่นสปอร์ต ราคาแนะนำนั้นอยู่ที่ 959,000 บาทอ่ะทำไมผมถึงพูดว่าราคาแนะนำนะครับ ก็เพราะว่าทาง Toyota นั้นเขาให้สิทธิ์ผู้ที่สั่งจองกันตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 30 กันยายน 63 นี้เลยนะครับ แต่หลังจากนั้นไปแล้วราคาก็จะขึ้นมาอยู่ที่ 989,000 บาทกันเลยนะครับ และรุ่นย่อยต่อไปนะครับ ก็จะเป็นรุ่นเครื่องยนต์ 1.8 ลิตรไฮบริด ก็จะมีมาด้วยกันทั้งหมด 3 รุ่นย่อยนะครับ นั่นก็ได้แก่ รุ่น 1.8 ลิตร Hybrid Smart ราคานั้นอยู่ที่ 119,000 บาท รุ่น 1.8 Hybrid Premium ราคานั้นอยู่ที่ 189,000 บาท และรุ่นสุดท้ายหรือว่ารุ่นท็อปนะครับ นั่นก็ได้แก่รุ่น 1.8 Hybrid Premium Safety ราคานั้นอยู่ที่ 1,199,000 บาท จะเห็นได้ว่าช่วงราคานี้นะครับ บางคนที่มองว่าถูกก็ว่าถูกกันไปนะครับ แต่บางคนที่มองว่าแพงนั้นราคาเกือบจะ1.2 ล้านกันแล้ว ซึ่งราคานี้นั้นก็แพงกว่าเจ้า Toyota CHR ที่ขายอยู่ปัจจุบันกันด้วยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะครับว่ามิติตัวถังรูปร่างหน้าตาสเปคภายนอกภายในออปชันด้านความปลอดภัยนั้น ถ้าเทียบกับราคาแล้ว ผมคิดว่ามันก็คุ้มค่าคุ้มราคากันอยู่นะครับ
Okay.
โดยด้านขุมพลังของเจ้าเครื่องยนต์เบนซิน 1.8 ลิตรธรรมดานะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบรหัส 2ZR FBE ขนาด 1.8 ลิตร 1,798 ซีซี Dual VVTi ที่กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 140 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 177 นิวตันเมตรที่ 4,000 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ Super CVTi ทำงานคู่กับ GAI Shift Control พร้อมโหมด Sequential Shift ที่สามารถล็อกอัตราทดได้ 7 สปีด ขับเคลื่อนแบบล้อหน้า มีความจุถังน้ำมัน 47 ลิตร รองรับน้ำมันสูงสุดได้ถึง E85 กันเลยทีเดียว ส่วนอีกเครื่องยนต์หนึ่งเลยนะครับ นั่นก็คือเครื่องยนต์เบนซินไฮบริดขนาด 4 สูบ 1.8 ลิตร 1,798 ซีซี VVTi ที่ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 98 แรงม้าที่ 5,200 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 142 นิวตันเมตรที่ 3,600 รอบต่อนาที ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ Permanent Magnet Synchronous Motor แรงดันไฟฟ้า 600 โวลต์ ที่ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 72 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 163 นิวตันเมตร มาพร้อมกับแบตเตอรี่นิกเกิลเมทัลไฮไดรด์ 28 โมดูล 6.5 แอมป์ฮาว ซึ่งถ้าเรานำเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้ามารวมกันแล้วนะครับ ก็จะได้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 122 แรงม้ากันเลยทีเดียว ซึ่งเจ้ารุ่นไฮบริดนี้นะครับ ก็จะจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ eCVT ขับเคลื่อนแบบล้อหน้า มีความจุถังน้ำมัน 36 ลิตร แต่ว่าสามารถรองรับได้เพียง E20 เท่านั้นนะครับ ด้านมิติตัวถังของเจ้า Toyota Corolla Cross นะครับ ก็จะมีความยาวอยู่ที่ 4,460 มิลลิเมตร กว้าง 1,825 มิลลิเมตร สูง 1,620 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 2,640 มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดจากพื้น 161 มิลลิเมตร จะเห็นได้ว่าถ้าเรานำไปเปรียบเทียบกับ Toyota CHR แล้วก็จะมีความยาวความกว้างความสูงเหนือกว่า Toyota CHR ทุกมิติเลยนะครับ แต่ว่าระยะฐานล้อนั้นจะมีความยาวเท่ากัน และจุดเด่นอีกจุดหนึ่งเลยนะครับ ของเจ้า Corolla Cross ตัวนี้นั่นก็คือ ได้งานโครงสร้างตัวถังและงานวิศวกรรมจากเทคโนโลยี TNGA หรือว่า Toyota New Global Architecture รุ่นใหม่ที่ถูกใส่อยู่ใน Toyota Altis CHR กันเลยนะครับ ซึ่งช่วงล่างแบบนี้ก็จะมีจุดเด่นอยู่ที่มีจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำทำให้รถนั้นเกาะถนนได้ดีมากยิ่งขึ้น การเข้าโค้งเข้าเลี้ยวนั้นก็แม่นยำตามสไตล์ TNGA โดย Corolla Cross ตัวนี้นะครับ ก็จะมีช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลง ส่วนช่วงล่างด้านหลังนะครับเป็นแบบ Torsion Beam พร้อมเหล็กกันโคลง มีระบบเบรกด้านหน้าเป็นแบบดิสเบรกพร้อมคีบระบายความร้อน ส่วนระบบเบรกด้านหลังเป็นแบบดิสเบรกธรรมดา มีพวงมาลัย power แบบ EPAS มาให้ โดยด้านอุปกรณ์ภายนอกของเจ้า Corolla Cross ตัวนี้นะครับ ที่บางรุ่นย่อยมีบางรุ่นย่อยไม่มี ก็จะมีดังนี้นะครับ หลังคาแบบ Panoramic Sunroof จะได้แค่รุ่นท็อปรุ่น Hybrid Premium Safety รุ่นเดียวนะครับ ส่วนกระจังด้านหน้านั้นรุ่นสปอร์ตรุ่นสมาร์ทจะได้สีดำ ส่วนรุ่นพรีเมียมและ Premium Safety จะได้เป็นแบบสีดำเงา ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์รุ่น 1.8 Sport จะเป็นแบบหลอดไส้ฮาโลเจนธรรมดานะครับ ส่วนรุ่นไฮบริดทั้งหมดจะเป็นแบบ LED ไฟส่องสว่างกลางวัน Daytime Running Light จะได้เฉพาะรุ่นไฮบริดเท่านั้นนะครับ และไฟเลี้ยวด้านหน้ารุ่นไฮบริดก็จะเป็นแบบ LED ทั้งหมด มีระบบควบคุมการเปิดปิดไฟหน้าแบบอัตโนมัติ Follow Me Home ได้ทุกรุ่นย่อย ไฟท้ายรุ่น 1.8 Sport เป็นแบบ LED ธรรมดา แต่ว่ารุ่นไฮบริดทั้งหมดจะเป็นแบบ LED Light Guiding นะครับ สวยงามเลยทีเดียวอันนี้ ไฟตัดหมอกหน้าแบบ LED ได้เฉพาะรุ่นพรีเมียมและรุ่น Premium Safety ส่วนไฟตัดหมอกด้านหลังแบบ LED นั้นได้ทุกรุ่นย่อย มีกระจกมองด้านข้างพร้อมไฟเลี้ยวในตัว รุ่นสปอร์ตและรุ่น Hybrid Smart จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าและพับเก็บได้แบบไฟฟ้า ส่วนรุ่นพรีเมียมและ Premium Safety นั้น จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าและพับเก็บอัตโนมัติพร้อมระบบ Reverse Link มีกระจกบังลมด้านหน้าแบบกันเสียงรบกวน Acoustic Glass เฉพาะรุ่นไฮบริดทั้ง 3 รุ่นนะครับ ส่วนไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED เสาอากาศแบบครีบฉลาม แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรง มือจับประตูด้านนอกสีเดียวกับตัวรถได้กันหมดทุกรุ่นย่อย แต่ว่าคิ้วขอบกระจกประตูนั้น รุ่นสปอร์ตและรุ่น Hybrid Smart จะได้สีดำ ส่วนรุ่นพรีเมียมและ Premium Safety จะได้เป็นแบบสีโครเมียมนะครับ ด้านอุปกรณ์ภายในและอุปกรณ์อำนวยความสะดวก เจ้ารุ่นสปอร์ตและรุ่นสมาร์ทนั้นจะได้ภายในแบบสีดำ ส่วนรุ่นพรีเมียมและ Premium Safety จะเป็นสีแดงแบบ Terra Rossa หรือบางรุ่นก็เป็นสีดำนะครับ ขึ้นอยู่กับสีตัวถังภายนอก เบาะนั่งนั้นหุ้มด้วยหนังและวัสดุสังเคราะห์ทุกรุ่นย่อย หัวเกียร์ก็หุ้มด้วยหนัง พวงมาลัยก็หุ้มด้วยหนังทุกรุ่นย่อย เบาะนั่งฝั่งคนขับปรับได้ด้วยไฟฟ้า 8 ทิศทางเฉพาะรุ่นพรีเมียมและ Premium Safety ส่วนทุกรุ่นย่อยนะครับ ก็จะสามารถปรับเบาะนั่งด้านหลังได้แบบ 60-40 มีพนักพิงเบาะด้านหลังปรับเอนได้ 1 จังหวะ พนักวางแขนด้านหน้าปรับเลื่อนหน้าหลังได้ มีพนักวางแขนด้านหลังพร้อมที่วางแก้ว และมีกระเป๋าหลังเบาะนั่งด้านหน้า ตรงเบาะผู้โดยสารทุกรุ่นย่อยกันเลยนะครับ มีกระจกหน้าต่างไฟฟ้าพร้อมระบบป้องกันการหนีบ กระจกแต่งหน้าบริเวณแผงบังแดดคู่หน้าพร้อมไฟส่องสว่าง มีไฟอ่านแผนที่ด้านหน้า ไฟภายในห้องโดยสาร แผงสัมภาระกั้นท้าย มีกุญแจแบบอัจฉริยะ และระบบสตาร์ทแบบอัจฉริยะ Push Start มีระบบเปิดปิดประตูแบบอัจฉริยะ มีราวมือจับ 4 ตำแหน่ง พร้อมราวแขวนเสื้อด้านหลังให้ทุกรุ่นย่อยเลยนะครับ ส่วนไฟส่องสว่างเวลาเปิดประตูคู่หน้าและที่วางแก้วนั้นจะได้แค่รุ่นพรีเมียมและรุ่น Premium Safety ประตูด้านท้ายที่สามารถเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้า พร้อมระบบป้องกันการหนีบนั้นก็จะให้มาแค่รุ่นพรีเมียมและรุ่น Premium Safety ระบบเซ็นเซอร์เปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้าแบบ Kick Active ก็จะได้แค่รุ่นพรีเมียมและรุ่น Premium Safety เท่านั้นนะครับ ส่วนระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัตินะครับ รุ่นสปอร์ตก็จะได้เป็นแบบดิจิตอลธรรมดา ส่วนรุ่นไฮบริดทั้ง 3 รุ่นนะครับ ก็จะเป็นแบบสามารถปรับแยกอุณหภูมิอิสระได้ซ้ายขวา มีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังทุกรุ่นย่อย มีช่องเชื่อมต่อ USB สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง 2 ตำแหน่ง ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงและจอแสดงข้อมูลการขับขี่ที่พวงมาลัยได้ทุกรุ่นย่อย มีที่ปัดน้ำฝนแบบหน่วงเวลาและปรับตั้งเวลาได้ในรุ่นสปอร์ตและรุ่น Hybrid Smart ส่วนรุ่นพรีเมียมและรุ่น Premium Safety เป็นแบบอัตโนมัติ มีระบบ EV Mode ระบบสปอร์ตและระบบ Eco Mode เฉพาะรุ่นไฮบริดทั้ง 3 รุ่นนะครับ มีหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบ MID 4.2 นิ้วในรุ่นสปอร์ตและรุ่น Hybrid Smart ส่วนรุ่น Hybrid Premium และ Hybrid Premium Safety นั้นเป็นแบบ 7 นิ้ว กระจกมองด้านหลังปรับลดแสงได้แบบอัตโนมัติ มีเฉพาะในรุ่น Hybrid Premium Safety หรือว่ารุ่นท็อปเท่านั้นนะครับ ด้านระบบเครื่องเสียงและการเชื่อมต่อทุกรุ่นย่อยเลยนะครับ ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วที่สามารถรองรับระบบ USB Bluetooth ได้รองรับระบบ Apple CarPlay รองรับระบบโทรออกด้วยเสียง มีลำโพงรอบคันทั้งหมด 6 ตำแหน่ง และที่สำคัญนะครับ ทุกรุ่นย่อยนั้นก็ยังมีระบบ T-Connect Telematics มาให้ ด้านระบบความปลอดภัยนะครับ ทุกรุ่นย่อยเลยนะครับ ก็จะมีระบบป้องกันล้อล็อก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบเสริมแรงเบรก BA ระบบช่วยควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี Traction Control ระบบช่วยการออกตัวบนทางลาดชัน ระบบป้องกันการออกตัวแบบฉุกเฉิน มีไฟสัญญาณฉุกเฉินเมื่อเราเบรกแบบกระทันหัน มีถุงลมนิรภัยรอบคันทั้งหมด 7 ตำแหน่ง มีจุดยึดเบาะนั่งเด็ก ISOFIX มีชุดซ่อมยางฉุกเฉิน ไม่มียางลงอะไหล่ให้ทุกรุ่นย่อยแล้วนะครับ มีระบบกุญแจนิรภัยแบบ Immobilizer และสัญญาณเตือนการโจรกรรม TDS ทุกรุ่นย่อยมากันเลยนะครับ มีกล้องมองภาพรอบทิศทาง 360 องศาในเฉพาะรุ่นท็อปรุ่น Premium Safety ส่วนรุ่นอื่นนะครับ ก็จะเป็นกล้องมองภาพขณะถอยหลังตัวเดียวเท่านั้น ส่วนระบบแจ้งเตือนลมยาง ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้าง Blind Spot Monitoring และระบบช่วยเตือนขณะถอยรถ Rear Cross Traffic Alert นั้นมีเฉพาะรุ่น Premium และ Premium Safety เท่านั้น ส่วนในรุ่นท็อปรุ่น Hybrid Premium Safety นะครับ ก็จะได้ระบบความปลอดภัยก่อนการชน ระบบปรับไฟหน้าสูงต่ำแบบอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน พร้อมพวงมาลัยหน่วงแบบอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และที่สำคัญนะครับ รุ่นท็อปนี้ก็ยังได้ระบบควบคุมความเร็วแบบอัตโนมัติ Dynamic Radar Cruise Control มาให้กันอีกด้วย ซึ่งเจ้าระบบ Dynamic Radar Cruise Control นี้นะครับ ก็จะได้แค่รุ่น Premium Safety เท่านั้น ส่วนรุ่นอื่นทุกรุ่นย่อยนะครับ ก็จะเป็นแบบ Cruise Control ธรรมดา ด้านสีตัวถังภายนอกนะครับ ก็มีมาให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 7 สีในทุกรุ่นย่อยนะครับ นั่นก็ได้แก่ สีขาว Platinum White Pearl สีน้ำตาล Graphite Metallic สีแดง Red Mica Metallic สีน้ำเงิน Nebula Blue สีเทา Metal Stream Metallic สีดำ Attitude Black Mica และสีสุดท้ายสีเทาฟ้า Celestite Grey Metallic ส่วนสีภายในห้องโดยสารนะครับ ก็จะมีมาให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 2 โทนสี นั่นก็ขึ้นอยู่กับสีตัวถังภายนอกของรถนะครับ โดยรุ่นสีตัวถังสีเทาสีแดง สีน้ำตาล สีน้ำเงินนั้น ก็จะได้ภายในห้องโดยสารแบบสีดำ ส่วนรุ่นสีขาว สีดำ และสีเทาฟ้านะครับ ภายในห้องโดยสารก็จะเป็นสีน้ำตาลแดง ใครชอบรุ่นไหนสีอะไรยังไงก็สามารถลองเลือกกันเองเอาดูนะครับ
Okay.
ส่วนใครที่ออกเจ้า Toyota Corolla Cross ในตอนนี้นะครับ โดยเฉพาะรุ่นไฮบริดเขาก็มีการรับประกันระบบไฮบริดให้นานถึง 5 ปีโดยไม่จำกัดระยะทาง ส่วนแบตเตอรี่นั้นก็ไม่ต้องเป็นห่วงไปนะครับ เขารับประกันให้ถึง 10 ปีโดยไม่จำกัดระยะทางกันเลยทีเดียว ส่วนทุกรุ่นย่อยนะครับ ไม่ว่าจะไฮบริดหรือว่าเครื่องยนต์เบนซินธรรมดานั้น ก็จะมีฟรีค่าแรงเช็คระยะนาน 5 ปี แล้วก็ขยายเวลาการรับประกันคุณภาพตัวรถใหม่เป็น 5 ปีหรือว่า 150,000 กิโลเมตรให้กันเลยนะครับ
Okay.
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจาะลึกถึงสเปคทุกรุ่นย่อยกับเจ้า All New Toyota Corolla Cross ใหม่ปี 2020 ตัวนี้ ผมก็หวังว่าเพื่อนๆทุกท่านนั้น ก็จะได้รู้ลึกถึงสเปคกันว่ารุ่นไหนได้อะไรไม่ได้อะไร เหมาะสมกับการใช้งานประจำวันของเราหรือไม่ ใครที่งบน้อยหอยน้อย และก็ไม่ต้องการเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับ ผมก็คิดว่าเจ้ารุ่น 1.8 ลิตรสปอร์ตเครื่องยนต์เบนซินธรรมดานี้นะครับ ก็เหมาะสมคุ้มค่าคุ้มราคากับท่านผู้ชมอยู่นะครับ ราคาช่วงแนะนำนั้นอยู่ที่ 959,000 บาท ได้ออปชั่นนู่นนี่นั่น แทบจะไม่แพ้รุ่นไฮบริดอย่างรุ่น Smart กันเลยนะครับ แต่ผมก็ติดใจอยู่นิดหน่อยนะครับ ไอ้ตรงล้ออลลอยขนาด 17 นิ้วพร้อมฝาครอบนี่แหละครับลดราคา 900,000 กว่าแล้วยังมีฝาครอบมาให้กันอีก ไม่รู้ว่าทางโตโยต้าเขาคิดอะไร เป็นผมนะครับ ไหนๆก็ออกแบบเป็นล้ออลลอยมาแล้ว น่าจะมีการดีไซน์ให้ดูสวยงาม หรือไม่งั้นนะครับ ก็ไปเอารุ่นล้ออลลอย 17 นิ้วของรุ่นไฮบริดล่างสุด รุ่น Smart มาใส่ก็ได้นะครับ มันก็ดูสวยงามไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไร อันนี้เล่นมีฝาครอบคล้ายๆกับล้อกระทะมาเลยนะครับ อันนี้นะผมไม่ชอบเลยนะครับ แต่ใครที่ไม่ได้ซีเรียสอะไรไหนๆก็ออกรุ่นนี้มาแล้ว ผมก็ว่าเอาไปเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนอะไรมานี่ก็ดูสวยงามอยู่นะครับ งบไม่ถึงไม่เป็นไร แต่ว่าไม่ชอบเครื่องยนต์ไฮบริดนี่ ผมก็แนะนำให้ไปเล่นรุ่นสปอร์ต 1.8 ลิตรนี้ได้เลยนะครับ แต่หากว่าใครงบไม่มีจำกัด แล้วก็อยากได้เทคโนโลยีใหม่ๆ เป็นแบบไฮบริด generation ที่ 4 กันด้วย ผมก็คิดว่าเจ้ารุ่นท็อป Hybrid Premium Safety นั้นเหมาะสมกับท่านผู้ชมเลยนะครับ เพราะว่าได้ระบบ safety มากมาย Toyota Safety Sense นี่จัดเต็มกันเลยทีเดียว มีกล้องมองภาพรอบทิศทาง 360 องศาให้กันด้วย ราคาก็ต่างจากรุ่น Hybrid Smart ล่างสุดอยู่แค่ 180,000 บาทเท่านั้นเอง ถ้าคิดเป็นราคาผ่อนดาวน์แล้วนะครับ ราคาผ่อนต่อเดือนนั้นก็ไม่น่าเกิน 3,000 บาทไปหรอกนะครับ เพิ่มเงินอีกนิดหน่อย ได้เครื่องยนต์ไฮบริดได้รุ่นท็อป ขับไปที่ไหนใครก็มอง ผมก็แนะนำให้เพื่อนๆที่งบประมาณเหลือเฟือนะครับ ไปรุ่นท็อป Hybrid Premium Safety กันได้เลยนะครับ และเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเจ้า All New Toyota Corolla Cross ใหม่ รถยนต์อเนกประสงค์ 5 ที่นั่งจากทาง Toyota เพื่อนๆชอบรุ่นไหนอะไรยังไง ก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารยานยนต์ใหม่ๆกันนะครับ